สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาดนตรีนาฏศิลป์พบกับครูกี้ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันในเรื่องของจังหวะ ในส่วนสัปดาห์นี้เราก็จะมาร้องเพลงกัน โดยมีจังหวะประกอบค่ะ ซึ่งจังหวะคือความสั้นยาวของเสียงนะคะ และยังสามารถเป็นตัวกำหนดในการบอกความช้าเร็วของเพลง หากเพลงมีจังหวะช้า จะให้ความรู้สึกสงบเยือกเย็น หากเพลงมีจังหวะปานกลางจะให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบาย
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาว
แต่หากเพลงมีจังหวะเร็ว จะให้ความรู้สึกตื่นเต้นคึกคักและสนุกสนาน วันนี้ครูจะมาสอนเราร้องเพลงเป็ดอาบน้ำ โดยมีเสียงตบมือของเรานั้นประกอบจังหวะ ก่อนที่เราจะตบมือประกอบจังหวะ เดี๋ยวเรามาทบทวนร้องเพลงเป็ดอาบน้ำกันก่อนนะคะ
กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
เย้เย้เก่งมากๆเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูแผนภาพ แสดงการ ปรบมือประกอบจังหวะเพลงเป็ดอาบน้ำกันนะคะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายบวกกันไหมคะ เครื่องหมายบวกนี้ใช้แทนสัญลักษณ์การปรบมือค่ะ เครื่องหมายบวกอยู่ตรงคำใดให้นักเรียนปรบมือตรงกับคำนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น กาบ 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 ส่วนเครื่องหมายบวกที่ไม่มีคำร้อง ให้นักเรียนปรบมือด้วยนะ คราวนี้ครูจะมาสอนนักเรียนปรบมือกันทีละประโยคเพลงนะคะ กาบ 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 อีกครั้งนะคะ กาบ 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 ค่ะ คราวนี้ลองปรบมือพร้อมกับครูเลยนะคะ พร้อมไหมคะ 3 4 กาบ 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 เก่งมากค่ะ ประโยคเพลงที่สองนะคะ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตบมือตามครูเลยค่ะ เป็ดอาบน้ำในคลอง ต่อเลยนะคะ ตาก็จ้องแลมอง พร้อมครูค่ะ ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู อีกรอบนะคะ เพราะในคลองมีหอยปลาปู คราวนี้ให้นักเรียนปรบมือพร้อมครูเลยค่ะ เพราะในคลองมีหอยปลาปู คราวนี้ครูจะรวมบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองนะคะ กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู ต่อเลยนะคะ บรรทัดที่สาม กาบ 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 พร้อมกันค่ะ กาบ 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 ต่อไปเลยนะคะ เป็ดอาบน้ำในคู พร้อมกันค่ะ เป็ดอาบน้ำในคู บรรทัดที่สี่นะคะ ตาก็จ้องแลดู พร้อมกันค่ะ ตาก็จ้องแลดู ต่อเลยนะคะ เพราะในคูมีหอยปูปลา พร้อมกันค่ะ เพราะในคูมีหอยปูปลา คราวนี้เรามาร้องเพลงและปรบมื ประกอบจังหวะทั้งเพลงเลยนะคะ พร้อม 3 4 กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเมื่อกี้คราวนี้ครูมีดนตรีสนุกสนุกให้ด้วยนะคะให้นักเรียนร้องเพลงแล้วก็ตบมือพร้อมกับดนตรีสนุกได้เลยค่ะ เย้เก่งมากเลยคราวนี้การบ้านนะคะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ การตบมือ ประกอบจังหวะเพลงเป็ดอาบน้ำนะคะเดี๋ยวครูจะมีให้นักเรียนสแกน QR code เพื่อที่จะส่งการบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะบอกวิธีการส่งการบ้านวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะให้นักเรียนทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถสแกน QR code จาก LINE หรือ Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะสแกน QR code ผ่าน LINE ให้ดูนะคะ ให้นักเรียนแตะไปที่รูปคนตัวนี้เลยค่ะ QR code แล้วเราก็สแกน QR code ค่ะ ก็จะขึ้นลิงก์ตัวนี้มาให้เราแตะไปเลยค่ะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะทดลองดูนะคะ ต้องทำยังไงบ้าง คำนำหน้าชื่อ เดี๋ยวครูสมมุติให้ดูก่อนนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวหากลูกเขียนผิดมา เดี๋ยวครูไม่รู้จะให้คะแนนใครนะคะลูก สมมุติว่าครูอยู่ห้องป.1/1 เลขที่ 1 เมื่อเสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ หากลูกลืมคำตอบใดคำตอบหนึ่ง มันจะไม่ขึ้นให้กดถัดไปนะคะ คราวนี้เรามาเลือกที่ว่าเพิ่มไฟล์ คราวนี้เราเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะ เรียนแตะไปที่ไฟล์ ให้เลือกที่วิดีโอ สมมติว่าของครูอยู่ในแคมรานะคะ ครูเลือกมา โอเคค่ะ แล้วก็กดอัปโหลดค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเค เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ นักเรียนกดส่งเลยค่ะ โอเคนะคะ นี่คือวิธีการส่งการบ้านวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านกันนะคะ บ๊ายบาย สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ